ครับผมสวัสดีครับผมแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับวันนี้ผมบาวาที่นะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้สิพาพี่พาน้องนะครับผมมารู้จักกับ อาหารนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมก็คืออาหารสามวอนะครับของวลินทร์ฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมสิพามารู้จักนะครับกับทีมงานนะครับผมของอาหารแบรนด์นี้กันนะครับผมว่าเป็นจังไดนะครับผม พี่น้องนะครับผมอยากสิได้ไปให้งัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มกินนะครับติดต่อจังไดรายละเอียดหรือร้านที่เกี่ยวกับงัวอุปกรณ์เกี่ยวกับงัวหรืออยากได้อาหารนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมมื้อนี้กสิพามานะครับผมพบปะพูดคุยกับทีมงานเพิ่นนะครับแล้วก็ มาฟังรายละเอียดนะครับผมกับสูตรอาหารของเพิ่นนะครับผมมีความพิเศษ แล้วก็มีรูปแบบนะครับของการพัฒนาอาหารเป็นแบบไหนนะครับผมการจะจำหน่ายเป็นตัวแทนนะครับติดต่อจังไดนะครับเดี๋ยวไปติดตามไปรู้จักกับเพิ่นเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมารู้จักกับทีมงานเพิ่นเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
นะครับผมัอ่ะนะครับฝากทีมงานเพิ่นแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผมอ่ะ
บ ครับผมเบิร์ดครับผม
จาก นะครับคุณเบิร์ตนะครับจากฟาร์มเจ้าขานะครับพี่น้องนะครับผมหลายท่านก็ที่รู้คุณหน้าคุณตาดีนะครับผม
จากฟาร์มเจ้าขา ครับผม ครับ
เพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มหนึ่งนะครับผมที่ช่องลูกข้าวเหนียวเฮาก็ได้ไปนำเสนอหลายหลายรอบแล้วเนาะ
ครับ
สองรอบนะครับ
สองรอบครับ
นะครับอีกคนหนึ่งนะครับคุณหน้าคุณตานะครับผมคนดังในวงการนะครับคุณพี่
ครับบุญธรรมครับ
บุญธรรมนะครับผมจากฟาร์ม
วรินทร์ฟาร์มครับ
วลินทร์ฟาร์มนะครับผมนะครับอีกคนหนึ่งนะครับผมแนะนำตัวหนะครับพี่ครับผม
ครับ คันชิดครับผม
พี่ขั้นชิดนะครับผมจากฟาร์มไหนครับผม
กองทองฟาร์มครับ
กองทองฟาร์มนะครับอยู่ไสครับฟาร์ม
อยู่หน้าเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
หน้าเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับอันนี้คือทีมงานของอาหารสามวอนะครับผมวันนี้ คร่าวๆนะครับผมวันนี้คือที่พาพี่พาน้องนะครับที่ติดตามคลิปนะครับผมเราก็เห็นนะครับงัวนะครับของเพิ่นเอาลงสนามประกวดของวลินทร์ฟาร์มกับมีแต่ตัวงามๆนะครับผมเนื้อหนังดีนะครับผมโครงสร้างดีนะครับเนื้อเต็มนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับว่าอยากได้อาหารติดต่อจังใดนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านอยากได้อาหารไปให้งัวอยู่คอกนะครับผมเอาเดี๋ยวให้คุณเบิร์ตนะครับเป็นคนนำเสนอเนาะ
ครับผมครับ
นะครับผม
ก็หลังจากที่อาหารสามวอเนี่ยเราเปิดตัวมาได้ประมาณสัก5 เดือนแล้วนะฮะ
ครับผม
คือก็ได้ทำตลาดไปบ้างแล้วในบางจังหวัดนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภคที่เคยได้ใช้เนี่ยทั้ง
ครับผม
feedback ที่ตอบรับเรากลับมาเนี่ยเราคิดว่าอาหารตัวนี้มีคุณภาพมากพอที่จะให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านได้ลองใช้กันแบบในวงกว้างแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับผมวันนี้เราก็เลยร่วมกับทางวลินทร์3วเนี่ยนะครับ
ครับ
เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับผม
สำหรับอาหารตัววลินทร์3วนี้โปรตีน 21% ไม่มียูเรีย
ครับผม
นะครับผมดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะขายเป็นร้านค้าเกษตร ที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับวัวอยู่แล้ว หรือฟาร์มที่เป็นฟาร์มวัวแล้วสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร 085 949
085 949
5775
5775 นะครับผม
สำหรับการเป็นตัวแทนตอนนี้เปิดรับสมัครทั่วประเทศเลยนะครับผม
เปิดรับสมัครทั่วประเทศ
ติดต่อมาได้เลยรายผลิตอาหารของเราตอนนี้ได้พร้อมแล้วที่จะส่งให้ ตัวแทนจำหน่ายทุกคนทั่วประเทศ
ครับผม
นะครับผม
ถ้ารายย่อยอยากได้นะครับผมรายย่อย
ถ้ารายย่อยอยากได้เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาที่เพจของเราได้เหมือนกันครับคือเพจตอนนี้เป็นเพจ Official เป็นเพจหลักเลยก็คืออาหารวัววลินทร3วโปรตีน 21% นะครับผมลองเข้าไปติดต่อทางเพจหรือว่าทางเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ก็ได้
นะครับ ครับ
ถ้าลูกค้าอยากใช้ติดต่อมาเราจะแจ้งท่านไปว่าในพื้นที่ของท่านตัวแทนอยู่ตรงไหนจัดส่งยังไง
เอานะครับผมก็คือถ้ามีตัวแทนจำหน่ายนะครับในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดแล้วนะครับผมนะครับผู้เลี้ยงงัวอยากได้ก็ถ้าสั่งจากตัวแทนจำหน่ายนี่ก็จะใกล้เนาะ
นะครับผม ใช่ครับผม
ใกล้แล้วก็การค่าใช้จ่ายในการขนส่งก็จะบ่หลายนะครับผมก็จะบ่หลายนะครับผม
ใช่ ครับผม
สำหรับผู้อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เฮ็ดร้านอยู่แล้วนะครับผมนะครับอยากได้จากอาหารสามวอนี่ไปแจกจ่ายให้พี่ให้น้องเนาะ
ครับ
ไปแบ่งนะครับติดต่อมาได้นะครับผม คุณเบิร์ตนะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานนะครับผมติดต่อเขามาได้
ครับผม ครับ
นะครับผม ทุกจังหวัดเนาะ
ทุกจังหวัดครับ
ทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศนะครับผมติดต่อเขามาได้เลยนะครับผมนะครับเบอร์โทรก็เดี๋ยว
ครับ ครับ
จังสิฟังอีกท้ายคลิปอีกรอบนึงเนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้หลายท่านว่าเบิ้งคลิปแล้วว่าเอ้ยได้อาหารของเพิ่นนะครับผมแนวทางการพัฒนาอาหารของเพิ่นนะครับมีจากสูตรนะครับตอนนี้
ปัจจุบันนี้มีอยู่1สูตรก็คือโปรตีน21ไม่มียูเรียนะครับผม
21% นะครับบ่มียูเรียได้เป็นเน้นว่าบ่มียูเรียนะครับเหมาะกับงัวแม่พันธุ์นะครับแล้วก็งัวพันธุกรรมที่เป็น
ครับผม
ทุกสายพันธุ์นะครับผมให้ควายได้บ่ครับ
ครับ ให้ควายได้ครับ
ควายก็ได้นะครับผมเป็นหยังแต่ว่ามียูเรียเอาให้พี่บุญธรรมอธิบายจักหน่อยนะยูเรียนี่เป็นหยังทุกคนก็บอกว่าเอ้ย
ครับผม
no ยูเรีย no ยูเรียมันมีผลอีหยังเป็นหยังคือพากัน anti หรือว่าบ่อยากให้มี
ยูเรียมันเฮ็ดให้ผสมติดยากเว้าแบบบ้านเฮาเข้าใจง่ายๆ
บอกภาษาบ้านเลยเนาะนะครับก็คือผสมติดยาก
นะ ง่ายๆครับ ผสมติดยากแล้วก็มันเฮ็ดให้อ้วนเกินไปเฮ็ดให้มดลูกฝ่อ
ครับผม
นะครับอย่างผมเคยบีดงัว ผสมงัวเลยล่ะ
ครับ
แต่ก่อนนี่ลูกผสมมันก็บ่เป็นราคานู่นนู่นนั่นนี่พอผมมาเฮ็ดให้มันเบิ่งเป็นพี่น้องเห็นล่ะมันชัดเจนขึ้นพี่น้องได้เฮ็ดนำผมผมก็ดีใจนะครับดีใจว่ามันมาในแนวทางเดียวกันพัฒนามานำกันแต่ที่นี่ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องบอกว่าอาหารน่ะมันก็
ครับผม
มีส่วน
ครับ
no ยูเรียมันเป็นหยังก็ต้อง no ยูเรียเพราะว่า เฮ็ดให้งัวผสมที่ง่ายขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็ ให้น้ำนมดีสินะครับแล้วก็
ครับผม
การกินน่ะหอมครับกินหอมเปิดออกมาเนี่ยจะหอม
หอมเลยเนาะ
หอมกรุบเลยล่ะครับกระตุ้นการกินครับผมกินง่ายๆล่ะถ้าอาหารดีปานใดล่ะถ้างัวบ่กินน่ะมันก็จบล่ะครับ
นะครับผม เอา ครับผมหลายท่านว่าโอ้ซื้อมาหลายยี่ห้อแล้วงัวก็ยังบ่กินดีนะครับถ้าบ่เคยพี่น้องผมแนะนำเลยนะครับสามวอที่เป็นอีกแบรนด์นึงแล้วว่า
ง่ายๆครับ
หอมนะครับผมเรางัวที่ยังบ่เคยกินเนี่ยครั้งแรกเนี่ยติดใจเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผม
ใช่
นะครับตัวดึงดูดเขาว่าที่เป็นรสชาติแล้วก็ความหอมนะครับผมสามารถกระตุ้นการกินอาหารของงัวได้ถ้างัวที่เคยเลี้ยงอยู่บ้านบ่เคยกินอาหารเลยนะครับหลายท่านก็ว่าโอ้เคยซื้อมาแล้วมันบ่ยอมกินไห้นะครับมันก็กินแต่หญ้าแต่ฟางคือเก่านะครับต้องลองครับพี่น้องนะสามวอนะครับผมเองก็ลองอยู่คอกก็ถือว่ากินดีนะครับผมแล้วที่สำคัญบ่มียูเรียเหมาะกับงัวที่เป็นแม่พันธุ์นะครับผมแล้วก็งัวขุนได้บ่กินได้บ่
งัวขุน
ครับ
แพะ
ครับ
กวาง
ครับ
ม้าควายอันนี้ผมทดลองมาแล้วครับอยู่ในฟาร์มเขาเองครับ
ทดลองมาเบิดแล้วนะครับในฟาร์มเพิ่นมีครบนะครับผมกวางเพิ่นก็เลี้ยงอยู่นี่นะครับผมก็กินอาหารสูตรเดียวกันนี่ 21% นะครับผมนะครับเอาเรื่องมากกับห้องมาแล้ว
เสียงมา
<laughs> เอานะครับผมช่วงท้ายคลิปนะครับให้คุณเบิร์ตนะครับฝากจังหน่อยนะครับผม
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับทีมงานผู้อยากจะมาเป็นแนวทางอยากมาเป็นแนวร่วมนะครับขออภัยนะครับผม
ครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจจริงๆอาหารตัวนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งให้ทราบในตอนแรกเนี่ย
ครับ
เราได้ทดลองใช้มานานพอแล้วนะครับแล้วก็กล้าพิสูจน์ว่าเป็นอาหารที่ดีจริงๆนะครับผมในส่วนโปรตีน
ครับ ครับ
21% ไม่มียูเรียเนี่ยมันเหมาะกับวัว ทุกช่วงอายุแล้วก็ทุกขนาดทุกตัวทุกเพศสามารถกินได้หมดเลย
ครับผม ครับ
นะครับผมดังนั้นเนี่ยแล้วในกระบวนการผลิตของอาหารตัว3วตัวนี้นะฮะมันเป็นกระบวนการผลิตที่อาหาร
ครับ
วัตถุดิบทางการเกษตรเนี่ยผ่านการอบนะครับดังนั้นเนี่ยการเก็บรักษาเนี่ยก็จะสามารถเก็บรักษาได้นานกว่า
ครับ ครับ
อาหารที่ไม่ได้ผ่านการอบนะครับผม
ครับผม
ดังนั้นกลิ่นหอมก็ยังคงอยู่นะครับมีกลิ่นกากน้ำตาลชัดเจนเหมือนที่พี่บุญธรรมว่าเลยว่าอาหารดีแค่ไหนวัวไม่กินก็ไม่มีประโยชน์อะไรตัวนี้ผมการันตีเลยว่า วัวกินแน่นอนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับผม
ครับ
สำหรับตัวแทนที่สนใจติดต่อเราได้เลยที่ 085
085
949 5775 ครับผมยินดีต้อนรับตัวแทนทุกท่านจากทั่วประเทศนะครับผม
949 5775 นะครับ นะครับผม มีโปรโมชั่นอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้โปรโมชั่นเราก็สั่งเข้ามาได้เลยครับในช่วงก่อนปลายปีเนี่ยเรามีราคาพิเศษนะครับ ในช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะมีราคาที่ต้องปรับเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ลองโทรมาคุยกันยังมีอยู่ในช่วงของราคาพิเศษอยู่
นะครับผม เอาครับถ้าจำหน่ายไล่ปีกตอนนี้ถ้าที่คุณเบิร์ตจำหน่ายออกไปคือตอนนี้ตกกระสอบละเท่าไหร่ครับผม
340 บาทครับ
340 บาทนะครับผม
ครับผม
สั่งจะกระสอบส่งครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นจากตัวแทนในเขตอำเภอในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ5 กระสอบก็ส่งแล้วครับ
ครับผม 5 กระสอบในเขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเนาะ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
นะครับร้อยเอ็ดนะครับผม
แล้วก็ในจังหวัดอื่นๆที่ตัวแทนเราจำหน่ายเนี่ยก็ทุกตัวแทนเนี่ยก็จะต้องมีบริการจัดส่งเช่นเดียวกัน
มีบริการจัดส่ง
ใช่ครับ
นะครับผมนะครับผู้ใดสนใจนะครับผมฝากไปได้ครับพี่น้องอาหารสามวอนะครับผมหลายท่านนะครับผมได้ลองไปแล้วก็ที่เห็นผลผลิตไปนะครับผมเมื่อนี้ผมกับพามาเบิงผลผลิตจากที่เจ้าของเพิ่นกินนะครับที่ออกมานะครับผม
ครับ
เบอร์ติดต่อนะครับรายละเอียดก็ตามที่คุณเบอร์แจ้งไป นะครับผมมีหยังสนใจก็ติดต่อไปทางเพ
ครับ
จยังก็ครับผมเมื่อกี้ที่พูดไป
อาหารวัววลินทร3วโปรตีน 21%
นะครับติดต่อทางเพจไปเลยเนาะทาง Facebook เนาะ
ครับผม ครับผม ครับผมทางเพจ Facebook ครับ
นะครับผมเบอร์ไลน์เลยครับจะติดต่อทางไลน์เหรอครับ
ติดต่อทางไลน์ก็ 085 949 5775 ครับผม
085 949 5775นะครับผมการขนส่งนะครับเสื้อถือได้นะครับผม
ครับผม
สั่งกี่วันถึงคอก
สั่งถ้าเกิดว่าในเป็นตัวแทนเป็นลูกค้ารายย่อยที่สั่งจากตัวแทนเนี่ยก็จะสามารถจะส่งให้เลยในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้แต่อย่างช้าก็จะไม่เกิน3วัน
ครับผม ครับผมถ้าเป็นตัวแทนล่ะครับ
ครับผม ถ้าเป็นตัวแทนเนี่ย
สั่งในปริมาณเยอะ
สั่งในปริมาณเยอะสั่งวันนี้มะรืนถึง
นะครับผมอันนี้คือ
ครับผม
ความมั่นใจนะครับให้พี่น้องสบายใจได้นะครับผมผู้
ครับผม
เลี้ยงงัวแล้วก็ทั้งตัวแทนจำหน่ายเนาะนะครับติดต่อมาได้ทั้งนะครับผมคุณเบิร์ดนะครับผมเจ้าขาฟาร์มนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็รายละเอียดก็เต็มอิ่มแล้วเนาะนะครับมีหยังเพิ่มเติมติดต่อตามเบอร์โทรที่แจ้งให้ได้พี่น้องสอบถามเขามาได้หรือตัวแทนจำหน่ายยังบ่เข้าใจจุดใดนะครับมื้อนี้ผมอาจจะถาม
ครับผม ครับ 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 ครับผม
ตกแน่ยังบ่ครบรายละเอียดนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขออภัยนะครับผมอยากรู้รายละเอียดเพิ่มก็ติดต่อข้อมูลกับเพิ่น
ครับ
นะครับผมนะครับก็สิได้ข้อมูลครบไปกว่านี้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับอาหาร3วอมื้อนี้จากช่องลูกข้าวเหนียวไส้สารเน่าก็ถือว่าการันตีอีกช่องหนึ่งนะครับผม
ครับ
ช่องทางนึงคือว่าผมเองก็การันตีให้เรื่องผลงานของอาหารตัวนี้นะครับกินเองนะครับใส่เองก็ถือว่า เห็นผลผลิตแล้วนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับคุณเบิร์ดนะครับผัมนะครับขอบคุณคุณพี่บุญธรรมนะครับแล้วก็ทีมงานของเพิ่นนะครับฝากไว้น้ำโอมใจเด้อพี่น้องนะครับผมต้องลองนะครับผมเว้าแล้วนะครับผมบ่เห็นภาพก็ต้องเอาไปลองไปกินเบิ้งนะครับผมแต่ว่าเห็นของเพิ่นแล้วมื้อนี้ผมก็ถือว่าประทับใจงัวเพิ่นแล้วก็ประทับใจอาหารที่เพิ่นใส่นะครับว่ามีผลผลิตออกมาได้ชัดเจนอีหลีนะครับเอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
คร บขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แฟนงัวพี่แฟนงัวหรอ
โอ้